สามสอง action
ครับ สวัสดีครับ พบกับอุ๊บ วิริยะ ชาแนล นะครับ วันนี้เรามาที่เค้กบ้านสวนนะครับ
นิว
วันนี้เห็นไหมอ่ะกระดุกกระดิกกันหน่อยแต่เป็นหุ่นกันหรอกท่านกระดุกกระดิกกันหน่อย วันนี้เรามากับห้าหนุ่มหล่อเพื่อมาชิมช็อปโชว์กินอาหารกันที่นี่นะครับ วันนี้เราจะมีคลิปดีๆ ให้ท่านชมกันตลอดทั้งวันเลยนะครับ มาดูอาหารเลยครับอ่ากินกันหน่อยเฮ้กันหน่อยเฮ้ นี่น้ำเหลืองไหลอยู่ตรงนี้ครับแอนเดอร์เบน้ำเหลืองไหลครับ วันนี้นะฮะมีนิวและนิสันจากวาสนารักในตำรวจชาไทยแห่งช่องชัยชาชัยชาไทยชาแนล
Channel
เจมพิพัฒน์รามาดาไทยแลนด์ซีซั่น ช่องสาม
ซีซั่นหนึ่ง
ยูโร มังกรเล้งนะครับ มาเลยอาจารย์ตามมาเลยนะครับ ตามมาเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วลุงพลไปไหนลุงพลน่ะ
ไม่รู้แล้วนี่โอ้น่ากินมากนี่แก้วเขาเรียกอะไรนะอาจารย์
จ้า
สมหวังอย่าบางอย่าบางสมหวังสมหวังสมหวังนี่โอ้ร้านนี้สวยมากอาหารน่ากินมากขายดีไหมครับนี่หลากหลายเลยอาจารย์หลากหลายเลยดูเลยโอ้
สมหวัง
ได้เลือกได้จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอกินข้าวก่อน
จ้า
ร้านอะไรครับ นายบุ้งเหรอ นายบุ้งผลไม้บุ้งผลไม้รวมนะครับ
จ้า
มาตรงนี้ โอ้โหบรรยากาศคนเยอะมากเลยตายละ ร้านไหนดีอันนี้มาขนมนี่ขนมนี่ บ้าบินไฮโซโอ้นี่สามกล่องร้อยใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามากินนะฮะเดี๋ยวเรามากินกันเพราะว่าถ้ามาที่นี่จะต้องซื้อแวะประจำทุกทีสามกล่องร้อยสี่กล่องไม่ได้หรอวันนี้ <laughs> อ่าเดี๋ยวมาอีกทีนะครับอ่าโอ้ยนี่ นี่มาดูหมูปิ้งนมสดนะครับร้านอะไรเอ่ยคุณกรณ์ไหนคุณกรณ์ขายดีไหมครับ
ดีครับ
อ๋อขายดีนี่โอ้โหน่ากินมากๆเดี๋ยวก่อนนะเอาไปไหนกันหมดเลย ได้ได้เดี๋ยวขอไลฟ์สดมาเลยมาเลยเอามาเลยมาเลยครับมาเลย ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าตามตามไปเก็บ ไม่มีตังค์เดี๋ยวต้องกดอย่าเพิ่งมามาทำอ่ะ อ่าร้าน
จะซื้อถุงเท้า
กะหรี่ปั๊บคุณจุ่มนะครับกะหรี่ปั๊บอ่ะเดินมาก่อนมากันด้วย ชาไทยชาไทยทำไมไม่ถ่ายอ่ะ ชาไทย
ซื้อถุงเท้า ยี่สิบห้าบาท
ทำไมไม่ถ่ายอ่ะ เอาไปที่ไหนอ่ะมาเลยนี่ร้านนี้นี่ เรียกปลาแห้งโอ้อยู่นี่น่าทานมากเลยนี่ปลาทูปลาทูน่ากินมากเลยของดีๆมากเลยนะครับ คุณเชียง ชอบมากโอ้น่ากินมากนี่เขาเรียกปลาอะไรเนี่ยจำหน่ายปลาแห้งปลาเด็ดเด็ดสลิดน่ากินมากเลยนะครับนะครับ โอ้มีหมดเลยนะ อาจารย์มาต่อ รอพี่โรแอร์
อุ้ยอันนี้ชอบกินรอบีอะโดเนอร์เคบับ
อาจารย์อาจารย์อ่านนะ ขายดีไหมครับขายดีไหมครับโอ้โหดูดิเป็นอะไรเนื้ออะไรครับ
เป็นเนื้องัวกับเนื้อไก่
เนื้องัวกับเนื้อไก่นะครับในเนื้อไก่ เนื้อไก่อ๋อทานได้อิสลามทานได้นะครับโอเค ร้านนี้ต่อผักหวานป่านี่นางฟ้าภูฐานนะครับ นี่ถุงละสามสิบห้าบาทอ๋อนี่เขาเรียกเห็ดเหรอ
อ่าแหนมเห็ดอุ้ยน่ากิน
แหนมเห็ดโอ้ยแหนมเห็ดน่ากินมากโอ้ยไข่มดแดงกระป๋อง
เก๋เนาะ
ไข่มดแดงกระป๋องไฮโซมากอ้ายตายแล้วเอามาฝั่งนี้อาจารย์มาฝั่งนี้ โอ้นี่เขาเรียกแหนมตุ้มจิ๋ว
แหนมตุ้มจิ๋ว
โอ้แดงมากเลย เปรี้ยวหรือยังเนี่ยขายดีไหม นี่นี่นี่ของจริงของปลอมเหมือนจริงมากเลยโอ้ป่าเอามานี่ต่ออาจารย์ ป้าแจ๋วน้ำตาลมะพร้าวจากจังหวัดอะไรครับโอ้โห บ้านแพ้วสมุทรสาครของดีมากอร่อยด้วยนะฮะ โอ้ยของเยอะมากตายตาเลยมาร้านนี้ร้านนี้ ร้านน้องเอสของฝากโอ้เยอะแยะเลยตานะจากจังหวัดไหนครับ
สามอย่างร้อย
เหรอสามอย่างร้อยถูกมากไปรัวๆเลยมาตอนนี้อากิมโรตีสายไหมอินทผลัมห้าสิบโอ้สวยมากเลยนี่ครับ เอฟ ซี บางโลก อยากกินไหมครับอร่อยมาก ใหม่ๆสดๆเลย
อุ้ยอินทผลัม
อินทผลัมโอ้ยพุทราจีนถุงละห้าสิบบาทถูกมากขายดีไหมครับขายดีไหมครับโรตีเนี่ยทำกันสดๆเลยมาดูโอ้ยฝีมือโอ้โหสูตรนี้ได้ท่านได้จากใครมา
สดๆเลยค่ะ จากได้ได้จากตระกูลมาเลยค่ะ
เหรอทำมากี่ปีแล้วครับ
ใช่ค่ะ อยู่นี่มาสิบปีแล้วค่ะ
โอ้ขายดีนะครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
มามาตรงนี้ต่อ ร้านน้องเพชรนะใหญ่มากของฝากของน่ากินมากๆเลยยืน ได้มาตามมา ขนมครกเหรอนี่ไปไหนไปไหนไปไหนก็เจอแต่ขนมครกนะฮะขายดีมากขอความกรุณาไม่นำมือลงไปสัมผัสขนมครกค่ะ <laughs> ทำไม่ได้มาร้านนี้ ขนมจากไส้มะพร้าวอ่อนข้าวเกรียบเพชรบุรีโอ้ยดูได้ของดีมากนี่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 อร่อยหอมหวานวันต่อวันเลยร้อนร้อนเลยอ๋อโอ้ยเนื้อมะพร้าวล้วนๆเลยนี่วิธีการทำอาจารย์วิธีการทำ โอ้สุดยอดมาก มันเป็นขนมโบราณหากินยากนะครับเอ๊ะใส่เสื้อสีชมพูเหมือนกันเลย <laughs> มาตามมาดูเลยนะครับ ร้านนี้ขายอะไรครับ
โอ้หิวเลย
โอ้มูลเดียวแพ็คเลยเนี่ยนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย ครึ่งโลอ๋อเอาไปทอดเองเลยใช่ไหมโอ้น่ากินมากนี่เป็นชุดๆมีข้าวเหนียวชุดนี้
อุ้ย
โอ้ เอออร่อยนะครับอร่อยให้ชิมเหรออาจารย์ดู จริงเหรอฮะ เดี๋ยวครับ อร่อยมากหมูแดดเดียว ร้านร้านลูกหมูสามตัวไหนแล้วลูกหมูอยู่ไหน
มีลูกหมูสามตัว
นี่นี่นี่
นี่ก็มีข้างหน้าก็มี
อร่อยมากขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขายดีๆนะครับ ได้ครับ ไหนกัน ขอบคุณครับอุ๊บ วิริยะ ชาแนลนะนี่รุ่นใหม่คุณสมบัติเมธานีอันนี้อะไรทาอะไรนักดาน
ทาร์ตไข่
ทาร์ตไข่โอ้น่ากินมากขายดีไหมครับกล่องละห้าสิบบาทถูกมากอืม ครับ โอเคมาร้านนี้ต่อข้าวแตนจัมโบ้อุ้ย
ถั่วเยอะมาก
อร่อยมากโอ้ของดีๆเยอะแยะเลยนี่มาตรงนี้
อุ้ยอันนี้เรา
โรตีกรอบ
อันนี้เราก็ชอบ
ไอยดาของฝากและของทะเลดูเลยของดีมากอาถ่ายนู่น
<laughs>
มา
นางหิวนางนางเป็นโรคแบบนี้
พริกแม่สมใจ พริกแม่สมใจโอ้หลากหลายเมนูเลยจานมาดูเลยโอ้เต็มไปหมดเลยนะครับน้ำพริกแม่สมใจ
อุ้ยชัยโป๊ะ
โอ้โหขายดีไหมครับโอ้ร้านใหญ่มากเลยขายดีนะครับพริกเผาแมงดาตาแดงแมงดาปลาร้าผัดพริกเผากากหมูตาแดงพริกเผากะปิผัดชวนชิมกุ้งเสียบ
เฮ้ยมีใครมาข้างๆพี่อุ๊บ
ฮะ
ใครมาข้างๆอ่ะ
ฮะ
เนี่ยใครอุ้ย
เอาคุณจะไทยพูดหน่อยอ่ะคุณแนะนำหน่อย อ่าอ่าเดี๋ยวก่อน
หิวข้าว
อืม เนี่ยน่ากินมากเลยนะครับ อาจารย์ครับดูเลยคุณดูถ่ายคนอาจารย์ดูถ่ายคนดูเนี่ยประชาชนเยอะแยะดูถ่ายคน คนเยอะแยะมากเลยนะครับ
<laughs> โอ
อาจารย์ไหนไหนเดินแบบรอบหนึ่งนะ
้
Everywhere everyone is my runway. ตัวนี้เราไปตรงนี้สี่สิบครับ โอเคมาตรงนี้ต่อกาแฟโบราณ กาแฟโบราณนะครับน้ำ น้ำผลไม้สดปั่นนะครับ โอเคพอก่อนนะงั้นเราปิดกันแค่นี้นะกี่นาทีอาจารย์
แปดนาทีครึ่ง
แปดนาทีนะครับกาแฟโบราณขายดีนะครับเราจะปั่นกันใหญ่เลยกาแฟโบราณนะครับโอเคเดี๋ยวขอพาเด็กๆกินข้าวก่อนนะครับนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ อ่าได้